สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
บ่าวเฒ่าสวัสดีครับพ่อ
สวัสดี
ครับผม พามาตามแนวทางนำพ่อจ้ำเด้อครับผมงวดวันที่ 16 มีนาคม 2565 ครับ มาเบิ่งมาฟังมาชมนำกันครับ ได้ยินข่าวว่างวดที่ผ่านมาครับ เข้าทั้งบนและล่าง 05 และก็ 07 ครับ เอามาเอาไปเป็นแนวทางนำกันเด้อครับท่านผู้ชมพี่น้องครับ ถ้าชอบจังตาม ถ้าบ่ชอบให้ผ่านครับ สวัสดีครับพ่อ
สวัสดี
ค่ะ สวัสดีค่ะพ่อ
สวัสดีทุกคนนะบัดนี้
ค่ะ
มันสิได้หาคู่กันเด้อหา
ค่ะ
หางเด้อ
ค่ะ
อันความฝันต่างหากแต่ว่าเลขเขียนสิได้ให้จักหาคู่ไปสักวัน
ครับเป็นชุดบนหรือชุดล่างพ่อ
นี่นี่พอเขียน
เอาแม่นๆเนี่ย เดี๋ยวสักทีผู้ทุกคน
โอ้หมดยัง
ค่ะ
แต่ว่าผู้ทุกคนก็ให้บ่ถือแต่หรอก
แล้วเลขดับดับอยู่ด้วยครับปู
ดับ
เออเลขดับดับ
ตลอดเลยว่าอยู่
ค่ะ
กับ
ดับยูดับยูยูดับขาด
ดับตลอด อยู่ตลอดเด้ แต่ยังไงเป็นยังไงบ่ได้ว่าไอ้ 2 ปีนี่
หกสี่หกเก้า
หนึ่งสองสามสี่ห้า
ห้าหนึ่ง ห้าสาม18 15
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเอาหกไปแล้ว ลองมา
หกคู่ป่ะครับพ่อ
บน กลับเอาด้วยนะ ล่างกลับด้วยนะ
กับตัวน้ำจีครับ
กลับตัว กลับพุทโธนะ นั่นแหละ ห้าโศกกลับห้ามเข่า
ค่ะ
64 69 53 18 15 95ครับ
หาหนึ่ง
51
หาหนึ่งกลับเป็นหาหนึ่งเขียนหนึ่งหา
กับพ่อ
ตัวคัดออกไปตัวเน้นบ่ครับ
ตัวที่พ่อแยกออกมานี่ครับ95กับ15นี่เป็นตัวที่พ่อ
ลักลอยมันสิมาเด้อบนเด้อ กับสามสามบนสามสามตัวร่อง395เอาเขียนเอาเด้อ395เด้อ
ครับ
395มันเขียนข้องใหญ่ ตัวร่องมัน395นี่มันมากสุดคือ195ลักลอยของมัน ขณะ
95กับ15นี่เป็นตัวบนบ่พ่อ
ไม่หาล่างเก้าหาบน
หนึ่งหาล่าง64 69 53 18นี่เลยค่ะ
คูณบนล่าง
โอ้เป็น
คุณบนล่างเป็นชุดบนล่างเนาะพ่อเนาะ
เป็นชุดบนล่างเลย
ค่ะ
ครับ
ชุดบนล่างนะ
กลับบ่พ่อเห็นพ่อเขียน95 95 2 2ตัวนี่
195หรือ95
อ๋อหนึ่งเน้นที่195สามตัว
หลักร้อยขึ้น195 395
ครับ
ค่ะ
หลักร้อยถ้าเขา
อืม
โซ่
ค่ะ
บ้านในความฝันในฝันมาขึ้นนิมิต
ครับ
คือมีหมอมาฉีดยาประมาณหาคนคนที่หาเขาบอกเข็มออกจากหัวเลย
ครับ
ครับ
เขาเลยบอกว่าบ่ต้องเอาหรอกเข็มเข็มง่ายๆข้างหัวเลขตีเป็นเลข5115
โอ
ครับ
้
อื
ลองบน
ม
ค่ะ
หามโศก ส่วนก่อนฝันปูมาหา เอาบาทมา พ่ายบาททรงเพิ่นบาทเป็นศูนย์เพิ่นเป็นเจ็ด ผู้นี้เป็นห้าเป็น50 07ตีเอา
อ่า
โอ
นี่แหละข้างล่างข้างบน
้
เขาข้างล่างข้างบนนะ
โอ้ครับ
ค่ะ
ฝันไป อันนี้ห้างเขาความฝันมาขึ้น หาหนึ่งในหาอีกเสียงมึง
อืม
แต่ว่ามันเป็นมันคำนวณก็ได้หนึ่งหาคือกันบ่พ่อ
คือกัน
โอ้แต่ฝัน
3 4 5มาหนึ่งตัวมาท้ายมี3มี4มี5มาท้ายหลักหน่วย
ครับ
ค่ะ
มันบ่ขาดบ่หาก็มา
สามสี่หามาถ่ายหลักหน่วย
ถ่ายหลักหน่วยเลย
ครับ
3 4 5 3ตัวมาถ่าย
ครับ
เลข3ตัวที่บ่ขาดแจ็คหมด ว่าเขามีจุดมาที่มาของมันอยู่ว่า6 7 8มันเขาเจ็ดเนาะ
ครับพ่อ
ค่ะ
พ่อแล้วของพ่อนี่กลับน้ำบ่หรือตรงๆ
ครับ ครับ
กลับไปน้ำบ่ครับ
ครับผม
อืม หนึ่งหากับเก้าหานี่ให้เด่นบ่พ่อตัวเน้นบ่
เด่นเลย
หนึ่งหากับเก้าหา ครับเป็นชุดบนล่าง
ชุดบนล่าง6 4บนล่าง
หกสี่กับบนล่าง อืม ครับ
อันนี้
นิมิตมันขึ้น
อันนี้สามสี่หาเลขติดบ่ครับเนี่ย
เลขที่มาซื้อมันจะติดมาตัวหนึ่ง
มันมานำกันมานำกันได้บ่ครับเนี่ย
มาหลักหน่วย
เข้ากันได้53
โอ้ขอบคุณ
ครับ
เข้ากันได้
หาสามมานำกันได้
53มากันได้เลขติดมานิมิตมันขึ้นนี่บ้านมันใจยังนะ
อืม ครับ
เสียงหมอก็บอกว่าก็ต้องออกเข็มค่าอยู่หัวนะ
อ่าเข็มสี
คนที่หา
อืม
เอาคือบอกออกให้เขาขึ้นในใจเลย
ครับ
หัวเมียขึ้นปั๊บหัวเมียขึ้นมาเข็มกับเข็มเงี้ยมันโอ้ได้แล้วเลยวันนี้
ครับพ่อ
หาหนึ่ง
<laughs> หาหนึ่งหนึ่งหากับหาเก้าเก้าหา
หาหนึ่ง
ถ้าผู้ใดทุนหน่อยสองคูเล่นบ่พอ อืม
6 4 5 3 6 9เท่ากัน
ครับเอาถามพ่อเนี่ยแล้วพ่อมักตัวใดงวดเนี่ย
มากกว่า
ครับ
คำที่คำนวณที่แรกมันมา2 6 4 2 4 6เนาะขันหกเขาเล่นนี่
สี่ไม่อยากที่พ่อคิดว่าจะมาบ่งวดเนี่ย
สี่มา ถ้าปัดสี่นี่เอาหนึ่งมาใส่หนึ่งสี่แล้วแทนสี่เลย
อ่า
หนึ่งก็สี่สิบมาตัวหนึ่ง
ครับผม
เขาก็หนึ่งไปใส่หาก็ได้
ครับพ่อ อืม งวดที่แล้วนี่ฟันนี่ได้ทั้งบนทั้งล่างเลย
เขาความฝันข้างบนข้างล่าง
ครับ
มันเอาเข้าไปใส่ใส่9 0 5 3 3ตรง
ผมมักน้ำพลอยดิ195 195นี่พ่อ
195นี่เด่นเต็มที่เลย
ครับ
ค่ะ
มันเป็นเลขขยันออกไหมพ่อเก้ากับห้าเนี่ย
ยัง สุกอนเขียนไว้195ไปซื้อมาออก195นี่โอ้ยเอาลักลอยจับใส่เลย
ครับพ่อ
เสียดายว่าถึงมาออก
อืม
วันนี้จับได้แล้วตอนนี้195 395ทำมันเก่าหามาเด่น
ครับผม ถ้าหลักร้อย
มาคือน่าจะบ่ลงให้
หลักร้อยนี่พ่อเด่นหนึ่งเลยมันบ่พอหลักร้อยนี่
หนึ่งสามเป็นร่อง
สามเป็นร่อง
195
ครับ หลักร้อยผมก็มักน้ำพออยู่ครับหนึ่งนี่ครับผม
เตรียมตัวมาห้ามเพื่อโชคดี <laughs> ให้มันมาหันสิเน้นให้เน้นความฝันนี่แหละ
ครับพ่อ
05 07สองคู่เลย
โอ
อืม้
เนาะ
ฝันในโค้งสุดท้ายแล้วบ่พ่อหรือว่าจังใด
ห้องสุดท้ายนี่มีไปแจ้ง
มาอยู่งวดเมื่อกี้แต่ว่าบ่พอ
บ่พ่ออืม
เนาะครับ ครับ
กันมาอยู่ค่ะ
มาหาปูอยู่งวดที่แล้วครับพ่อ
นิมิตเริ่มที่มิตที่แรกงวดที่แรกเลยฟุตบอล เขาแจกเสียละ 300มาขอน้ำยานะไปเฮ็ดนอนฝันฟุตบอลไม่ออก03เนาะ
ครับ ครับ
ก็เลยไปซื้อตะไลมาแก้บนเพิ่นงวดที่สองบัดนิมิตนาฬิกาแขนอยู่กับแจกับอันโง่ผัดอยู่หันก็97บัดเอาบน
อ๋อค่ะ
งวดที่สามปูได้ไพ่บัตรมาหางวดสามงวดแล้วเด้แต่ฝันนี่
ครับ
แต่เขาความฝันงวดที่สี่มันจะเป็นยังไงฟังไป
ค่ะ
งวดที่สี่พิจารณามึง
โอ้ เข้ามาสามงวดแล้ว
แต่ฝัน
แต่ฝันนี่
ในงวดที่สี่
บาดมันตรงกับเลขคำนวณของพ่อบ่
ตรงกัน
โอ้ค่ะ
งวดที่สี่ก็ตรงมักอยู่หาหนึ่ง
ค่ะโอ้ <laughs> วันที่สี่กับตรงมาสั่นพ่อว่า
หาหนึ่ง <laughs> มักอยู่หาหนึ่งเก้าเก้าหา
ค่ะ ค่ะ
เก้าหา เก้าหาผมก็มักอีกอยู่พองวดนี้ก็ได้ครับ
หกเก้า มันเก้ากับหกตัวเดียวกันเด้
แม่นอยู่ครับ
มันสิเป็นหกหาอะไรเนาะ6 4 6 5กับที่นี้เก่งๆตั้งมาหัน30บวกนี่ เอาบ่จับใส่หกหานี่6 4 0ก็บอกมาใส่ ตัดออก
ครับ
นี่เป็นโอ้สองคูณกับนี่กันในเรื่องหาสาม มันสิมาจะถ่ายเป็นลักสิบยากหาตัวนี้
ครับ
3 4 5ก็เป็นลักหน่วยนะ
ครับพ่อ
มันเลยที่มาจุดของมันมีที่มาอยู่จับเอาสามตัวมาจัง
อืม
3 4 5มันสิเขาหามาถ่ายเขาก็อะไร
ครับ อืม
ค่ะ
มักสุดกะเก้าหากับหนึ่งหาแมันบ่พ่อ
195
195มันตรงกับความฝันพร้อม โอ้ถามมาตรงๆคืองวดที่แล้วนี่กะเนาะพ่อเนาะ
โศกอยู่นะ
อืม แล้วฝันว่าจังไดพ่องวดที่แล้วได้507ได้50ได้07ครับ
ปูเพิ่นมาหาเพิ่นนั่งคุยน้ำบาดอยู่กลาง
ครับ
<coughs> เห็นได้เพิ่นสิลุกไปแล้วสิไพ่บาดส่งเพิ่นนะ
ครับ
ลุกขึ้นมาย่างไปแล้วเพิ่นผมเมียปั๊บรู้สึกตัวแล้วก็มาตีบาดเป็นศูนย์ ผ้าเป็นเจ็ดว่าซั่น
โอ้ ครับ
ของน้ำหาก็
น้ำหา
หาศูนย์กับ07เขาทั้งล่างทั้งบนนะ
50 โอ้ครับพ่อ
บนตั้งหลัง
ทั้งล่างทั้งบนเลย
ฟัน
ฝันแม่นเนาะ
นี่เม็ดสันๆมันก็เสียเสียมันขึ้นกับสันๆนั่นเด้
ครับ
ฟันแม่นแล้วก็ตีแม่นพร้อม
ตีแม่นพร้อม
มันขึ้นกับ ฟันสันๆมันขึ้นกันเลยเสียงงอแล้วว่าทั้งทางท่านนี้เนาะ
อ่า
หมอมาฉีดยาเขาหัวเขาบอกเข็มออก เมื่อเลยนะคนหาคนมาฉีดยาน้ำหมอคือบอกออกให้เขามาขึ้นมาอยู่เราเป็นบอกเลขเนาะ นี่เม็ดมันขึ้นนี่ฟันกัน
ค่ะ
เข็มในข้างหัวเขาอยู่นั่นก็จะว่าหันออก <laughs> ตีเข็มเป็นแดงหัวเป็นหางตัว หกศูนย์ก็หกหนึ่งเลย
โอ้ โอ้หัวว่าเป็นศูนย์บ่พ่อ
แค่ว่าหัวน้ำหา
หัวกับหัวหาหัวหกแล้วเนาะพ่อเพชร
หัวหาหก
หัวหาหัวหก
ก็ได้
โอ้หัวหาหัวหกบ่
ค่ะหัวหาหัวหก
หัวนี่หัวนี่ว่าบางทีเป็นหกบางทีเป็นห้า
โอ
ค่ะ
้
เข็มกับเป็นหนึ่งค่าหัว
ว่า ขย้อนผมมาถือเลขเทียแม่นต้องตีเป็นศูนย์
ยัง
ค่ะ
พอที่ว่ามันเป็นหาเป็นหกกันแต่ก่อนฝันเนาะ
ค่ะ
ฝันแต่วัดอยู่เตยฝันว่าศพอีก ศพนอนตาย ศพตายเขาตัดหัวน่ะ เอาตัวมาว่างไว้ เอาตัวว่างไว้อันนี้หัวว่างไว้ข้างน่ะไปตี60ออก60เลยนะ
มาหาหนึ่งล่างเถอะละ
มาหาหนึ่งหาหนึ่งนี่ฟันล่างว่ะพ่อ
ที่เขาทำ ถ้าล่างอย่างเดียวเลย
โอ้ล่างอย่างเดียวหา
อืมคือล่างนี่หาหนึ่ง
1551ล่างอย่างเดียว
1551ล่างอย่างเดียว
ล่างอย่างเดียว
ครับผม
โอ้ทุนหน่อยจัดเลยเนาะ
บอก
แคปออเดอร์ครับท่านผู้ชมครับ
บ่ได้เฮ็ดงาน
แนวทางของพ่อจ้ำครับงวดวันที่ 16 มีนาคม 2565 งวดที่ผ่านมาครับ
ก็ตีหัก
พ่อเพิ่นฝันเข่าทั้งบนและล่างเด้อครับท่านผู้ชมครับ
ที่แรกมันโผล่ไปได้โอ้เอาตัดตัวหน่อยที่ตัดมันเป็นเดี๋ยว
เลขทั้ง 05 และก็ 07 ครับ พ่อเพิ่นว่าเลขมาครับเลขมาเลขติดครับ 3 4 5 จะติดหลักหน่วยเนาะพ่อเนาะ
อยู่ในวัดนี่ มันก็เป็นไข่ตัวเดียวกัน
ลักหน่วย
ครับผม
นี่มัน
3 ตัวพ่อฟันให้หางเดียวครับ 195 ครับ
อยู่ตรงวันพระ เป็นหาเก้าหรือหาเก้าเป็นศูนย์ก็ได้ว่าเขามันเกิดเอา
395 เป็นตัวรองเด้อครับผม เลขคำนวณพ่อเต็มชุดครับ 64 69 53 15 18 95พ่อเน้นบนให้คู่เดียวครับ
ถ้าเขาผู้ฉลาดเขาเป็นตัดออกเป็นศูนย์ก็ได้เนาะ
9559 ส่วนล่างเน้นที่1551ครับ
มันเป็นตัวเดียวกันตัวเลย
ถ้ามีทุนจัดชุดเต็มพอเลยนะครับผมบทล่าง
วันที่
ครับเอาคลิปนี้ครับช่อง YouTube บ่าวเฒ่า
15 เตะ
Channel ช่อง YouTube บ่าวเฒ่าโชคครับ
นี่ตัวซอมันสิ
ขอทุกท่านถูกหวยรวยเงินสุขคนเด้อครับ
เอ้ยมันเบิ่งยาก
ถ้าชอบครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในเด้อครับท่านผู้ชมครับ
มันเบิ่งยากเลยตัดตัวนี้ออก ตัวนี้ออกโอ้ยกูจอยมันเจ้าคือปล่อยมันเป็นตัวแข็ง
คลิปนี้บ่าวเฒ่าสวัสดีครับ